ขอถ่ายคลิปนำแหน่เด้อ
เอาตายไหม
เจ้ากับอีแม่ก็ผิดกันดู๋ดู๋เนาะ ข้อยก็คิดยากแหม
แน่
คันสมมุติว่ามื้อใดมื้อหนึ่ง เจ้ากับอีแม่เลิกกันไปนี่ ข้อยก็จักสิอยู่นำไผเนาะ
เอามันจะไปขึ้นยากคือหยังมันก็ขึ้นจังซี่ตัว มึงเคยไปกดเงินอยู่ตู้ ATM บ่
ก็เคยไปล่ะเนาะ
เออเงินออกมาเป็นของไผ
ก็เป็นของเราแหล้วเนาะ เราเป็นเจ้าของบัตรเจ้าของเงินแหม
นั่นละ มึงนี่พ่อเป็นผู้ป้อนเข้าไปแม่มึงเป็นผู้ออกมามึงต้องอยู่นำพ่อ
หือ ข้อยต้องอยู่นำเจ้า
เออ
เอ้า
กูเป็นผู้ป้อนเนาะแม่มึงเป็นตู้ซื่อๆออกมึงออกมามึงต้องเป็นของกูเพราะกูเป็นเจ้าของบัตร